สวัสดีครับจะมาสอน intro ไก๊ไก่ของโหน่ง ชะชะช่านะครับ ไก๊ไก่ไก๊ไก่ ครับดูกันเลยครับ6กับ8นะครับ6เส้น3กับ8เส้นที่4นะครับอยู่ตรงนี้ครับ2ดิด2ครั้งนะครับ แล้วก็ดีดเส้นที่3คอที่5นะครับ เป็น ครับ โอเคนะครับ ขึ้นมา10นะครับ10 9ใช่ไหม ไม่ใช่10 9กับ8นะครับ9 8 9เว้น ครับนะครับ ท่อนต่อมานะครับ คอที่4นะครับสาย3นะครับ2รอบเช่นกันนะครับ ข้อที่6ครับ โอเคนะครับถ้าสงสัยยังไงก็โพสต์มาสอบถามได้นะครับ ไก๊ไก่ไก๊ไก่ เพลงนี้อยู่ในคีย์ F sharp นะครับแต่ว่าเขาจูนสายลงให้เป็น เครื่องเสียงครับก็จะกลายเป็นคอร์ด G นะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ สวัสดีครับ